อรุณสวัสดิ์ครับ ขออนุญาตนำเสนอวัตปฏิบัติในทุกๆเช้า ณ แดนสุขาวดีวัดป่าทรัพย์ทวีวังน้ำเขียวครับ พระสงฆ์กำลังจะเดินไปหน้าวัดเพื่อบิณฑบาต ซึ่งมีผู้มาปฏิบัติธรรมนะครับ และก็นักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งที่ได้แวะมาพักในค่ำคืนนะครับ แล้วก็มาร่วมทำบุญในยามเช้านะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนนะครับนำอาหารซึ่งเป็นมังสวิรัตินะครับ ผลไม้ขนมนมเนยทั้งหลายนะครับ ที่นี่เรามีสิทธิ์ใช้เงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ คือซื้ออาหารถวายพระครับผมในช่วงเช้าตักบาตรครับ ไม่มีจุดหยอดเหรียญหยอดเงิน ซื้อดอกไม้กราบไหว้อ้อนวอนไม่มีครับ อันนี้เป็นสายหมอกนะฮะโอบขุนเขาซึ่งโอบล้อมวัดป่าทรัพย์ทวีในรูปครึ่งวงกลมครับ สวยงามมากครับในยามเช้า นี่เป็นวัดปฏิบัติในทุกๆเช้าสำหรับที่นี่มีโอกาสอย่าลืมนะครับ มาเที่ยววังน้ำเขียวเขาใหญ่ มาแวะพักที่นี่ได้ครับ สวัสดีครับ